พูดเลยว่าสีนี้ must have คล้าย Dior Lip Glow สีเชอร์รี่ฉ่ำแบบธรรมชาติมากๆ สวยมาก Bobbi Brown Crush Lip สี Ruby Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ เจ เค ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้มารีวิวสิ่งที่อยู่ตามปกคลิปเลยค่ะทุกคนก็คือ Two dewy tint balm นั่นเองนะคะก็คือออกมาให้เราเสียตังค์เสียทรัพย์สินกันอีกแล้วสำหรับ balm formula มาเป็นแบบใหม่แบบสับ ให้ความ dewy ปากฉ่ำปากดูสุขภาพดีดู healthy แต่ว่าสีอะมันจะออกแนวแบบเรื่อยๆความธรรมชาติใสๆเหมือนเป็นคนขยันดื่มน้ำอะไร feel นั้นเลยนะทุกคน ฉันก็จะมารีวิวแล้วก็สวอชให้ทุกคนได้ชมกันทั้งหมด สิบ สีครบครบจุกจุกๆ แบบ real ๆ no spon เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ใครวอลแวร์อยู่ใครลังเลอยู่ว่า เฮ้ย จะตำสีไหนดีก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราก่อนคนหนึ่งไลค์ถ้าเกิดใครยังไม่เคยกด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวอชกันเลย ก็มาเจอกันในสภาพปากซีดๆเลยนะคะ คือจะบอกว่าแห้งมากๆแล้วเพราะว่าเหมือนแบบฉันอะมือบอนไปแกะปากไงอย่าทำตามนะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบไม่ดีมากๆเดี๋ยวจะได้มาลองกันแบบ real ๆเลยนะคะ ว่าลิป tint balm ของ four U two อันเนี้ยมันจะสามารถแบบทาไปแล้วปากจะกลับมาสวยได้หรือเปล่า ดูกันตั้งแต่packaging กันก่อนเลยแก คือแบบ packaging คือมีความแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กเกาหลีเกาใจมาก หน้าตาจะคลับคล้ายคลับคากับตัวแบบ glam ไหม glam ลิปสติก glam tint something เดี๋ยวมาลองให้ดูกันว่าเนื้อเขาต่างกันไหมนะคะเขาก็จะมาในลักษณะแบบลิปบาล์มแบบนี้เลย เนื้อตัวนี้นะคะก็จะเป็นก็จะเป็น balm เนื้อชายเลยนะคะ pigment จะไม่ได้ชัดมากนะทุกคน เขาจะให้ความแบบโปร่งแสงเบาๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทาย้ำๆนะคะ สีก็จะได้สีที่มีความชัดเจนมากขึ้น แต่ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อ balm เนาะสีเขาจะไม่ได้แบบทึบมากถึงขั้นกลบสีปากได้นะคะทุกคน นี่เนื้อแบบเป็น balm ที่ชุ่มชื้นมากนะทุกคนเห็นแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะทาย้ำๆให้ดู ว่าคนปากแห้งชอบแน่นอนรุ่นนี้ ให้สีที่ชัดกำลังดีเลยนะคะ ไม่แน่นจนเกินไปแล้วก็ให้finish ปากที่ดูแบบว่า feel เหมือนแบบปาก healthy สุขภาพดีดื่มน้ำวันละแปดแก้วแบบนั้นเลยฉ่ำแบบธรรมชาติมากๆ healthy สุดๆ แล้วตัวนี้เขาก็ยังแบบใส่บำรุงมาอัดแน่นมากๆเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อช่วยแบบกู้ริมฝีปากเราให้มีความนุ่มชุ่มชื้น ซึ่งบอกเลยว่าเป็นลิปที่เหมาะกับสายปากแห้งสายปากพังมากๆไอ้ที่แห้งๆเมื่อกี้ก็คือมีความแบบ มันดูกลับมาปกติมากๆเลยทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่า แต่ละสีเป็นอะไรยังไงมีสีไหนน่าทุบบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ สีนี้ชื่อว่าสีนี้ก็ชื่อว่าสีคาราเมลนั่นเองนะคะ จะออกแบบนูดน้ำตาลไปทางส้มๆนิดนึงนะสี เอ็ม แอล บี บี ละมุนสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทากันเลยฉันก็เริ่มกลับมาทาสีแนว warm tone มากขึ้นแหละเอาดีๆ เนื้อรุ่นนี้เหมือนทำออกมาเอาใจสายปากแห้งอะแต่ด้วยความที่เป็นเนื้อ balm นะคะ ข้อควรระวังนะทุกคน ข้อควรระวังคืออย่าเผลอกดน้ำหนักเยอะนะคะ แกอย่าเผลอหนักมือเหมือนฉันเมื่อกี้ที่แบบเผลอกดน้องแรงไปคือน้องหักจากด้านในแล้วอะทุกคนแบบอ่อนโยนกับเขานิดนึงนะคะ นี่ก็คือเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ทุกคนสีนี้คือสวยมาก เป็นสีที่แบบสีนูดน้ำตาลอมส้มมีความ เอ็ม แอล บี บี ละมุนละมุนเลย แล้วเป็นโทนที่แบบและเป็นโทนที่แบบพอดีม มากๆ ไม่ป่วยไม่ซีดเกินไปทาเดี่ยวๆก็รอดนะคะ ใครที่ชอบแต่งหน้า feel แบบว่า soft ๆละมุน เอ็ม แอล บี บี นี่เลยสีนี้คือออทำเอาใจสุดๆ เบอร์สองนะคะ สีนี้ชื่อว่าสี Tangerine นะคะทุกคน อ่ะถ้าลงบางๆเบาๆอ่ะ ก็จะได้ pigment สีที่มีความแบบระเรื่อสีดูธรรมชาติมากๆนะคะ ถ้าอยากได้สีชัดๆนะคะ ก็ค่อยๆทาย้ำนะ แล้วก็ไม่ต้องหมุนเขาออกมาเยอะ เฮ้ย สีนี้คือเป็นส้มที่น่ารักมากเลยอะคือเขาเป็นโทนลูกส้มที่ทาแล้วแบบผิวดูผ่องขึ้นมา ไม่ทำให้หน้าดู drop แล้วก็เป็นเฉดส้มที่ไม่ไม่ได้เจอชมพูเยอะเกินไปอะไม่ได้ดูนีออน ทาแล้วหน้าไม่โดดไม่ลอยนะคะ ใครชอบโทนสีสันสดใสอะอยากแบบได้สีที่ fresh นิดนึง ทาแล้วรู้สึกสดชื่น สดใสวันนี้แบบโอ้ฉันเป็นคนสดใสอะไรเงี้ย นี่เลยเบอร์สองคือน่ารักมากๆ ไม่ตะโกนเกินไปอะทุกคน ใครที่ชอบโทนส้มนะคะ ซี เอฟ เบอร์สองเลย น่ารักมาก ต่อมาเบอร์สามนะคะ สีนี้ชื่อว่าสี Tomato นะคะ ก็จะออกแบบมีความอมแดงๆขึ้นมาแล้ว สีเนี้ยคือน่าจะเป็นสีที่ใครหลายๆคนชอบเลย เขาจะออกแบบแดงมะเขือเทศตุ่นๆนะคะ บางๆ ก็จะได้สีประมาณนี้ เขาจะเป็นสีออกแบบแดงอมน้ำตาลตุ่นๆ พอลองทาเต็มๆแบบ full lip จริงๆนะคะ ถึงเขาจะเป็น balm แต่ว่าสีเขาก็คือชัดสามารถแบบกลบสีปากได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นกลิบแบบมิดขนาดนั้นด้วยเบอร์ศูนย์สามนะคะ จด list ไว้เลยทุกคนคือมันสวยมากเป็นแบบแดงอมน้ำตาลตุ่นๆ ใครหาสี warm tone จึ้งๆนะคะ นี่เลยทุกคนเบอร์สามสวยมากกันตายสีผิวไหนทาก็รอดแน่นอนนะ พูดเลยว่าสีนี้ must have คือสวยจึ้ง ต่อมาเบอร์สี่นะคะ สีนี้ชื่อว่าสี Misty นะคะ อันนี้จะออกเริ่มออกเป็นโทนแบบชมพูชมพูขึ้นมาแล้วนะทุกคน สี Misty นะคะ ก็จะออกเป็นโทนแบบนูดชมพูดูลูกคุณมากๆ เป็นนูดชมพูที่สวยแพงมากเลยอะมันสวยมาก เบอร์ศูนย์สี่สี Misty นะคะทุกคน คือมันเป็นสีแบบดูแพงมีความลูกคุณละมุนใจมากๆ ดูเป็นสาวแบบว่าพูดน้อยเรียบร้อยน่ารักคนมันดูแบบ soft สุดๆ สวัสดีค่ะ เป็นคนนุ่มนวลอะไรแบบนี้ทุกคน เออ เอ็ม แอล บี บี ดูแพงจัดไปเลยเบอร์ศูนย์สี่ ต่อมาเบอร์ศูนย์ห้าสี Glam Glow นะคะ สีนี้จะเป็นสีสีนี้นะคะ จะเป็นสีที่เขาไม่ออกสีชัดมากทุกคน feel เหมือนแบบเปลี่ยนสีไปตามอุณหภูมิผิวของเรานะคะ แต่ละคนทาก็จะได้สีที่ไม่เหมือนกันนะ อย่างเราทาแล้วชมพูมาก เพราะว่าพื้นปากเดิมเราค่อนข้างชมพูนะคะ อันนี้คือจะเหมาะกับใครที่อยากหาลิปบาล์มใสๆทาไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็น feel แบบเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีปากเรา สีเบอร์ห้าเนี่ยเหมาะมากๆกับน้องกับน้องๆคนไหนที่หาลิปมันเบาๆใสๆทาไปเรียน อยากได้ความธรรมชาติไม่อยากได้แบบสีชัดๆนะคะ เบอร์ศูนย์ห้าเลยแล้วแบบเป็นลิปมันมีสีเบาๆแล้วเรื่อดูธรรมชาติคือแบบไม่โป๊ะแน่นอน แล้วก็ยังแล้วก็ยังได้บำรุงในตัวด้วยทุกคนคือแบบเลิศมาก จบไปแล้วครึ่งทางมาต่อกันอีกครึ่งทางนะคะทุกมาต่อกันที่เบอร์ ศูนย์หก นะคะสำหรับสีนี้ชื่อว่าสี Soft Rose นะคะ ขออภัยข้างนอกข้างๆบ้านมีการก่อสร้างเกิดขึ้น ขออภัยด้วยจริงๆนะคะทุกคน เริ่มมาโทนชมพูกันแล้วกุหลาบไหมแต่สีดูไม่ค่อยกุหลาบเท่าไหร่ โทนชมพูสดใสใครที่ชอบทาสีปากแบบจึ้งๆแบบสาวเกาหลีสีแบบปากชมพูตะโกนออกมาก็คือเบอร์ศูนย์หกสี Soft Rose เลย แต่พอทาขึ้นผิวแล้วมันน่ารักนะพูดเลย เป็นโทนชมพูสดใสที่มันทาออกมาแล้วคือน่ารักแบบตุ๊กตามากๆ ก็จะแบบไม่ได้ดูตะโกนหรือตะคอกขนาดนั้นว่าแบบชมพูอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมลุคโดยรวมดูแบบตะมุตะมิเป็นชมพูที่ทาแล้วน่ารักดูสดใสมากๆ มาต่อที่เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ สี Ice Pink สีเนี้ยดูจะเป็นแบบชมพูม่วงๆไหมเนี้ยจะเป็นชมพูม่วงแบบบาร์บี้บาใจเลยแก ถูกต้องมาก ใครที่อินกับสี cool tone จ๋าๆเบอร์ศูนย์เจ็ดเลยจด ทุกคนเบอร์ศูนย์เจ็ดสวยมาก เป็นชมพูอมม่วงที่แบบไม่ตะโกนเกินไปนะ คือมันดูบาร์บี้บาใจแบบ feel สี cool tone ที่กำลัง in trend มาสักพักหนึ่งแล้วอะแต่ว่าแต่ด้วยความที่เป็นเนื้อฉ่ำๆสีมันไม่ดูแบบตะโกน pigment มันไม่จ๋าเกิน มันก็เลยดูแบบก็เลยดูแบบกำลังน่ารักพอดีมากๆเลยนะคะทุกใครอยากจะเริ่มเปิดใจทาสี cool tone แต่ไม่กล้าทา pigment จ๋าๆแน่นๆเบอร์นั้นก็คือเริ่มจากลิปบาล์มอันนี้ก่อนได้เลยเพราะเข้ากับผิวมากกว่าเบอร์ศูนย์แปดเมื่อกี้อีกเบอร์ศูนย์แปดจะมีความอมส้มๆแต่เนี้ยจะเป็นชมพูอมม่วงซึ่งมันเข้ากับเฉดสีผิวของเรามากกว่า เป็น safe zone สุดๆ เป็นสีที่ทาได้บ่อยแน่นอน everyday look หรือแบบเอาอยู่ทุกโอกาสจริงๆ ไม่ไปทางชมพูหรือไม่ไปทางม่วงเกินนะคะ เรา recommend เบอร์ศูนย์เจ็ดเลยเป็นชมพูม่วงที่แบบสวยพอดีมากๆ สามสีสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนแบบรวดเร็วเลยนะคะมาเริ่มที่เบอร์แปดกันเลยสีนี้ชื่อว่าสี Blossom นะคะคนคือดูจากในแท่งอะ่ะมันมีความแบบแดงแบบแดงมะเขือเทศเลยใช่ปะแต่เดี๋ยวจะสวอชให้ดู ตัวนี้มันจะเป็น feel แบบคล้ายๆ Dior Lip Glow สีเชอรี่เบอร์ศูนย์หนึ่งห้าทุกคน คือสีเขาจะแบบไม่ได้ออกชัดมากให้ความแดงระเรื่อใสๆแบบน่ารักมาก ดู healthy มากๆเลยทุกคนสีทาลิปมันมีสีที่เป็นสีออกแดงๆอะอ่ะสายธรรมชาติสายแบบ makeup no makeup สายแต่งหน้าแอคผู้ชายก็คือฉันไม่ได้ทาลิปปากฉันดูสุขภาพดีจากภายในเบอร์ศูนย์แปดเลยจ้ะเลิศทุกสีธรรมชาติที่ถูกต้องจริงๆ เป็นแดงที่แบบทาแล้วปากดู healthy girl สุขภาพดีสุดๆสองสีที่ไม่ได้ออกสีชัดมากนะคะ ก็คือจะเป็น ศูนย์ห้า กับ ศูนย์แปด จะเป็นสีออกแนวใสๆให้ความระเรื่อธรรมชาติ feel เหมือนทาลิปมันเปลี่ยนสีเลยนะคะ ซึ่งเบอร์ห้าก็จะออกชมพูเนาะส่วนเบอร์แปดจะออกแบบแดงแบบนี้คล้าย Dior Lip Glow มาก มาต่อที่เบอร์เก้าเลยนะคะ สีแครนเบอร์รี่ทุกคนคือเป็นสีที่เราชอบมากที่สุดในทั้งหมดสิบสีแล้ว มันจะเป็นแดงออกแบบ แดงเบอร์รี่เบอร์รี่อะทุกคนสวยมาก สีเนี้ยฉันรู้สึกว่ามันคล้ายกับ Bobbi Brown Crush Lip สี Ruby เป็นแดงเบอร์รี่ที่ทาได้ในทุกวันจริงๆ แบบไม่ต้องกลัวว่ามันจะดูตะโกนเกินไปไหม เพราะว่าด้วยความที่เป็นเนื้อ balm อะเนาะสีมันก็จะแบบไม่ได้กระโตกกระตากมาก มีความติ่งติ่งชมพูอะทาแล้วมันขับผิวมากๆเลย เลือกไม่ได้จริงๆว่าจะเอาสีไหนนะคะ คือแนะนำเบอร์เก้าเลยทุกสีแครนเบอร์รี่ก็คือเป็นสีที่เราทาช่วงต้นคลิปด้วยนะคะ เป็นสีที่แบบ SONGJE favorite เลยเราชอบสีนี้มากๆ รู้สึกว่าแบบเป็นแดงเบอร์รี่ที่ทาแล้วขับผิวหน้าผ่อง แต่ว่าด้วยความที่เบอร์เก้าเป็นสีเข้มนะ stain เขาก็เขาก็จะทิ้ง stain สีไว้ชัดกว่าสีอื่นๆนั่นเองทุกคน ทาแบบทายังไงก็สวยแน่นอนนะสีเนี้ย และเราก็เดินทางมาถึงสีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนสีนี้เบอร์สิบ Ruby Red นั่นเองนะคะ สีนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นออกแนวแบบชมพูกุหลาบ ชมพูกุหลาบจริงๆทุกคนมันจะมีชมพูตุ่นๆแดงกุหลาบบอกไม่ถูกอะเบอร์สิบเรารู้สึกว่าเป็นให้ pigment ชัดอยู่นะ ถ้าเทียบกับเบอร์อื่นเบอร์เก้ากับเบอร์สิบคือสีชัดมาก สีนี้เขาก็จะออกแบบเป็นโทนชมพูอมกุหลาบตุ่นๆเลย สีนี้ก็สวยมาก แล้วคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบโทนนี้กันเลยนะ ใครที่แบบใครที่อินกับสีออกแนวกุหลาบหน่อยๆนะคะ ชื่อ Ruby Red แต่ไม่ Red นะคะ ออกกุหลาบมากกว่านะ ซึ่งมันเป็นโทนที่สวยมากๆ ทุกคนเป็นสีกันตายอีกสีหนึ่งเลยนะ เป็นอีกสีที่แบบ must have เลยนะคะ เขาเป็นเป็นโทนชมพูกุหลาบออก feel soft ๆอะไม่เข้มไม่ก่ำนะคะทุกคนเฉดกลางๆแบบทาง่ายมากๆ แล้วก็เอาอยู่ทุกลุคแน่นอน อีกสีที่รู้สึกว่าควรมีติดกระเป๋ามากๆ โอเค ทุกคนก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Swatch เจ้า four U two dewy tint balm ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ แบรนด์นี้เขาก็แบบออกใหม่ออกเก่งออกถี่ให้เราได้เสียตังค์ทุกรอบเลยจริงๆ มาขอสรุปนิดนึงดีกว่าสำหรับรุ่นนี้นะว่าอะไรยังไงคล้ายอะไรสักรุ่นหนึ่งที่เขาเคยออกมาหรือเปล่า ใช่เราว่ามันคล้าย four U two ที่เป็นลิปแกลมตัวเก่านะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือตัวเนี้ย แต่อันเนี้ยคือเน้นความแบบธรรมชาติเบาๆ ใสๆระเรื่อเลย คือให้ความชุ่มชื้นดีมากๆ แต่ว่าปากสุขภาพดี feel เหมือนเป็นคนแบบดื่มดื่มน้ำวันละแปดแก้วแปดลิตรเอยใดเลยคือรุ่นเนี้ยเหมือนออกมาเอาใจคนสายปากแห้งสายปากฉ่ำแล้วก็อยากได้ลิปที่ธรรมชาติทาได้ทุกวันหยิบทาได้แบบไม่ต้องคิดเลยเลยแบบเนี้ยด้วยความที่เขาเป็น tint balm เนาะนอกจากจะให้สีที่สวยแล้วเขาก็ยังเน้นบำรุงด้วยนะคะ เนื้อมาดีมากๆเลยนะคะ คือให้ความให้ความชุ่มชื้นกับปากได้ดีมากๆทาแล้วปากดูนุ่มลื่นดูสุขภาพดีสุดๆนะแล้วสีของ balm เขาก็คือ smooth ดีเลย ไม่มีความเป็นคราบไม่มีความเป็นเส้นๆเลยนะคะเนี่ยดูดิทาไปแล้วมันจะแบบไปเติมเต็มร่องปากของเรา ซึ่งเขาก็ออกมาแบบสิบเฉดสีเลยนะคะ โทนแดงส้มชมพู ม่วง นูดน้ำตาลก็คือมีครบเหมือนเดิมเลยนะ ยังไงก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ ก็จะไม่ได้เน้นความติดทนนะคะทุกคน ใครที่ชอบความธรรมชาติธรรมใจปากดู healthy เป็นสาวสุขภาพดีนะคะ ก็ลองไปดู four U two รุ่น dewy tint balm กันได้เลยนะทุกคน ตอนนี้เขาก็วางขายเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเติม four U two หรือว่าช่องทางออนไลน์ของเขาได้เลยนะ โอเคยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ ช่วยในการตัดสินใจเลือกสีกันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไปช็อปสีไหนตาม ก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย